เนื้อ มาจากพืชได้ด้วยเหรอ นี่คือสิ่งที่เราต้องการได้จากเนื้อจากสัตว์ เทคโนโลยีที่ปลอดภัยแล้วก็มาจากแหล่งที่หนึ่งไม่มี จี เอ็ม โอ แล้วเราสามารถเอาไปละลายน้ำแข็งหมักด้วยได้ผัดซอสก็ได้ เอาไปย่างก็ได้นะ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเนื้อจากพืชมันคืออะไร ผมสมิธนะครับ ซี อี โอ ของ Let's Plant Meat จะมาเล่าให้ฟังว่าเนื้อจากพืชมันคืออะไรนะครับเราทานเนื้อมันต้องมาจากสัตว์มาจากการฆ่าสัตว์ชำแหละสัตว์มา แล้วก็เอาไปปรุงเอาไปหมักกันไป เราชอบความเหนียวเด้งของมันสู้ฟันนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการได้จากเนื้อจากสัตว์ พอมาถึงพืชพวกเนี้ยมันไม่มีพืชไหนปลูกขึ้นมาแล้วได้อย่างที่เราได้อย่างใจนะครับ เราก็ต้องทำการหาวิธีด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหารที่ปลอดภัยนำมาแยกเราสกัดโปรตีนมาส่วนหนึ่ง สกัดไขมันจากพืชส่วนหนึ่ง สกัดตัวที่เป็นตัวสารเชื่อม binder จากพืชไว้ส่วนหนึ่ง แล้วนำมาหาสัดส่วนใหม่แล้วนำกลับไปนะครับ โปรตีนจากพืชผสมกับไขมันจากพืชกับ binder ไม่ว่าจะเป็นเซลลูโลสจากพืช หรือว่ามาจากพวกสารสกัดจากสาหร่าย อย่างคาราจีแนนเนี่ยเอากลับเข้าไปใหม่ทำให้มันมีสีนะครับใส่สีจากบีทรูทเข้าไปนะเป็นเทคโนโลยีที่ปลอดภัยแล้วก็มาจากแหล่งที่หนึ่งไม่มี จี เอ็ม โอ แล้วก็เอามาใช้ผสมกัน จากนั้นเนี่ยก็เอาไปแช่แข็งด้วยความรวดเร็วในสิ่งที่เรียกว่า blast freezing นะครับลบ สี่สิบ องศา จากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นเนื้อจากพืชที่พร้อมนำไปใช้งานแล้ว เราสามารถเอาไปละลายน้ำแข็งหมักด้วยได้ผัดซอสก็ได้ เอาไปย่างก็ได้นะครับทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ถ้าเมนูนี้บอกใช้เนื้อหนึ่งกิโลเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเนื้อจากพืชหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยสามารถทำงานได้ทันทีไม่ต้องเปลี่ยนสูตรซอสเลยนะครับวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเหล่านี้มาถึงเมืองไทยแล้ว เราทำวิจัยพัฒนาในประเทศไทย แล้วก็ทำให้เหมาะกับอาหารไทยด้วยนะครับก็อยากจะให้ Let's Plant Meat หรือเนื้อจากพืชเนี่ยเป็นทางเลือกให้ทุกคนที่อยากลองลดเนื้อสัตว์เนี่ยได้เข้ามารับประทาน หาซื้อได้แล้วตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือจากเพจของเรานะครับ สวัสดีครับ